และนี่คือ ไอ ดี ปักธงเป็นท่าทางที่แพงที่สุดในเกม Free Fire และชุดอนิเมะโกโจซาโตรุพร้อม skin ท่าทางอเวลเจ็ดอเวลแปดจะตึงและเท่ขนาดไหนไปรับชมกันเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอ่าโอเคนะก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคนะโค้ดประจำวันนะครับจะอยู่ประกาศตรงนี้นะที่ใครยังไม่รู้เนาะนะครับผมก็กรอกโค้ดไปร้อยกระบุนะเพื่อนๆโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิว Free Fire นะครับนี่เลยนะก็นี่เป็น skin หมัดนะครับผมนี่นี่เป็น skin ปืนอาเวลนะครับผมชุดหมาเวทผนึกมารนะครับผมชุดนารุโตะนะฮะตัวนี้ก็กล้ามทองนะครับผมนี่เน้นหญิงหัวบาวันนะครับผมสักราวากางเกงนอนหมวกเอฟนะครับผมหมวกข้างคาวนะแล้วก็นี่ของแรนะฮะอ่าอีแบล็กนะครับผมปักธงใหม่เลยก็ตัวนี้ปักธงโจรสลัดหรือว่าปักธงเก่านะครับนี่นี่เป็นอ่า Roblox เนาะนะครับผม map ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลุยนะครับปักธงนะเพื่อนๆอ่า อ่านี่เลยนะครับผม อ่ะนี่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปว่าผมไปเข้าจัดการอะไรก่อนละกันนะครับไว้ผมเข้าเกม Free Fire แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกม Free Fire แล้วครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับผมก็ชุดโกโจนะครับผมนี่เป็นชุดโกโจสโตรุแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ก็จะใส่ทั้งเซตอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เป็นชุดอนิเมะที่เข้ามานะครับผมนี่ที่เข้ามานะเป็นมหาเวทผนึกมารนะครับเพื่อนๆนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันดีกว่าเดี๋ยวผมนี่เลยท่าปักธงนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยอ่ะนี่โอ้โหโกโจปักธงเพื่อนๆนี่เลยนะครับตึงจัดนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมนี่โกโจปักธงนะครับผมเอาเรื่องนะแล้วก็จะมี skin level เจ็ดนะครับผมนี่หุ้ย skin level เจ็ดเยอะมากนะผู้ชมครับนี่อ่านี่เป็นท่า บี สี่สิบ นะครับอ่านี่เลยท่า บี สี่สิบ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็น เก้าสี่ นะครับเพื่อนๆนี่ เออประมาณนี้นะครับผมนี่เอาไปเจ็ดนะโอเคนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้อ่าเป็น เอ พี สี่สิบ นะครับผมเลเวลแปดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะอ่าประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เห็นนานมากนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นกอซ่านะครับผมท่าสวยมากนะกอซ่านะครับผมนี่เลยนะฮะโอเคนะครับผมตัวนี้เป็นพาราเฟลนี่ก็จะค่อนข้างจะเห็นบ่อยอยู่นะเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคท่าเท่จัดนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้ซองแดงนะครับผมซองแดงนะนี่เอาเลเวลแปดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะนี่เลยนะฮะแล้วก็วีเพเกอร์นะเพื่อนๆนี่ ประมาณนี้นะครับโอเพเกอร์นะเอาเวลเจ็ดนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้จะปลด Booyah Pass ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ท่าไก่นะตัวนี้นะครับผมนี่เออน่าจะเป็นท่าแรหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะท่าแรนะนี่เลยแล้วก็ตัวนี้ท่าอะไรเนี่ยเออโบกมือไปนะครับผมนี่อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่ โอเคนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ จะมีนะครับผมมีอีกท่าหนึ่งนะครับก็จะเป็นท่าอะไรเนี่ยท่าเต้นนะก็จะเป็นท่าเต้นแบบซะส่วนมากนะเพื่อนๆนี่เลย นะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับผมก็จะมีท่าแปลงร่างนะครับผมเป็นชุดอิทาจินะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมนี่ชุดอิทาจินะครับผมนี่มีโกโจแล้วก็มีทาจิด้วยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวปักธงนะครับผมนี่เลยนะครับชุดอิทาจิปักธงก็เท่อยู่นะเพื่อนๆครับนี่ประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่านะผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้ติดตามฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็โค้ดใหม่ๆนะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ละกันนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าปักธงถ้าอยากจะเล่นต่อก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ